นะครับ ก็ ตัวเราเตอร์ที่ของเราเนี่ย ตัว gateway ของเราเนี่ย คือตัว MikroTik เนี่ยแหละครับ เนี่ย นะครับ เราเอา MikroTik ของเราเป็นตัวรับบริการ เป็นตัว Connect ไปหา ไอ พี ของเขา จะดีกว่าการใช้เราเตอร์ของเขา คือเวลาเราขอใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ย เราจะได้เราเตอร์เขามาหนึ่งตัวถูกไหมครับ ซึ่งจะไม่ใช่ โอ เอ็น ยู โอ เอ็น ยู จะต้องเป็นตรงนี้ โอ เอ็น ยู จะเป็นตรงนี้ ถ้าของเขามาเป็น แบบนี้ เนี่ย ถ้าของเขามาเป็นแบบนี้นี่มันคือเป็น โอ เอ็น ที เพราะมันเข้ามาเป็นไฟเบอร์ นะครับ คุณก็จะต้องบอกเขาว่าขอทำ bridge การขอทำ bridge เนี่ยเขาอาจจะทำ bridge ในนี้ให้เลย หรือจะเปลี่ยนอุปกรณ์ก็แล้วแต่นโยบายของแต่ละแต่ละผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตนะ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำ bridge เนี่ย ถ้าคุณใช้เราเตอร์เขา ซึ่งเราเตอร์ของเขาเนี่ย มันก็จะ connect กับอินเทอร์เน็ตเขา แล้วก็จ่ายเป็นอินเทอร์เน็ต อัตโนมัติที่เราเรียกว่า ดี เอช ซี พี เนี่ย ถ้าให้อุปกรณ์เขาจ่าย ดี เอช ซี พี มาให้ตัว gateway ของเรา นะครับ ให้ MikroTik ของเราเนี่ย แล้วแล้วก็ MikroTik ของเราก็ แค่มาเป็นทางผ่านในการทำเซิร์ฟเวอร์ออกไปเนี่ย เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นว่าผู้ใช้งานทั้งหมดที่อยู่ในสถานบริการ จะต้องมาใช้ performance ของตัวเราเตอร์ของผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต ซึ่ง จะไม่ได้มาใช้ performance ของตัว gateway router นะครับ ดังนั้นเนี่ยในกรณีนี้เนี่ยผมว่า มันจะมันจะไม่ตรงตามคอนเซ็ปต์ที่เราต้องการในงานบริการนะครับ เพราะว่า ตัว MikroTik เนี่ยมันมี performance หรือมันมีพละกำลัง ในการที่จะมาบริหารจัดการ network เนี่ย ซึ่งมันก็จะราคาไม่เท่ากัน เพราะราคาที่ถูกมันก็จะ บริหารจัดการได้น้อยราคาที่แพงก็จะบริหารจัดการได้มากอะอย่างตัวเนี้ย ตัวเนี้ยซีรีส์สองศูนย์หนึ่งหนึ่งอ่ะรุ่นสองศูนย์หนึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ ถ้าตาม Data Sheet เลยก็ เป็น Ryzen ห้า Ryzen ห้า ก็เอ่อ <coughs> maximum user สองร้อย concurrent ห้าสิบ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่ได้ใช้ concurrent ที่ ห้าสิบ ของมันเนี่ย ก็ เพราะว่าคุณไปใช้ การ routing ที่ตัว โอ เอ็น ที ของผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต นะครับ เพราะฉะนั้นสาเหตุที่ว่าทำไมจะต้องทำ โอ เอ็น ยู หรือทำ โอ เอ็น ที ของผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตให้เป็น bridge เพราะเราต้องการให้ <coughs> เราเตอร์ของเราอ่ะ เป็นตัว Connect ด้วยรูปแบบที่เป็น พี พี โอ อี Client แล้วผู้ให้แล้วก็ผู้รับบริการ ภายในสถานบริการทั้งหมด ก็จะมาใช้พละกำลังของตัว MikroTik ของเราหรือว่าเราเตอร์ของเราเป็น เป็นหลักนะครับ แบบนี้ เราจะได้คุ้มราคาของตัวอุปกรณ์ที่เราซื้อมานะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าผู้ใช้ มีกลุ่มก้อนใหญ่กว่าผู้ให้การบริการของคุณมันก็จะมันก็จะไม่ smooth มันก็จะไม่ไปเป็นไม่ไม่ไปถึงจุดที่ดีที่สุดของงานบริการ แต่ถ้ากลุ่มก้อนของผู้ใช้ยังเล็กกว่าผู้ให้ <coughs> นะครับ การบริการของคุณก็ยังเป็นไปในแนวทางที่มัน smooth นะครับ หรือว่าเป็นไปในแนวทางที่คุณต้องการให้มันเกิดการบริการ การดูแลควบคุมในการบริการนั่นเอง อ่ะจากตัว โอ เอ็น ยู นะจาก O เอ่อตัวเราเตอร์นะครับ จากตัวเราเตอร์ ทีนี้ก็จะมาตัวอุปกรณ์ถัดไปก็คือตัวก็คือ โอ แอล ที ก็ยังเป็น LAN อยู่นะ จากเราเตอร์ จาก Gateway Router ก็เข้า โอ แอล ที ก็ยังไปด้วย LAN ที่เป็น Uplink LAN นะครับ ซึ่ง โอ แอล ที ตอนนี้คุณก็ไม่ต้องไปทำอะไรก็ว่า เรียกว่าตัว โอ แอล ที เนี่ยคุณไม่ต้อง config อะไรมาเลย เพราะว่า โอ แอล ที เนี่ย default ของมันก็คือสถานะมันเป็น bridge อ่าด้วย โอ แอล ที สถานะมันเป็น bridge เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมัน ส่วน ตัว Gateway Router ของเราเนี่ย อันเนี้ย นะครับ พี พี โอ อี Client เนี่ย คือ เราเรียกว่าเป็นขารับ ส่วน ขาส่งเนี่ย เราจะใช้ P P P O E Server ที่เป็นขาส่ง เพราะฉะนั้นพอมันเป็น พี พี โอ อี Server เนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่า มันสร้าง โปรไฟล์ได้ โปรไฟล์คือเราเรียกง่ายๆว่า เปรียบง่ายๆว่ามันคือแพ็กเกจการบริการนั่นแหละนะครับ มันก็จะสร้างแพ็กเกจบริการได้ สร้างผู้ใช้ที่อยู่ในแต่ละแพ็กเกจที่จะไปอ้างอิงสิทธิ์ตามในแต่ละแพ็กเกจได้ แล้วก็โอเคแพ็กเกจมันก็คือเป็นการกำหนดความเร็ว เป็นการกำหนดพารามิเตอร์ต่างๆนะครับ ประเด็นก็คือกำหนดความเร็วนั่นแหละนะครับ มันก็เลยเกิดการบริการได้ เพราะฉะนั้น พี พี โอ อี Server ก็คือเป็นตัวที่จะสร้าง สองอย่างก็คือเป็นแพ็กเกจบริการ เป็นแพ็กเกจบริการกับ User นะครับ เพราะฉะนั้นการตัดการต่อการใช้การหยุดใช้อะไรต่างๆก็จะอยู่ใน ภายใต้ พี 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 โอ อี Server นะซึ่งเดี๋ยวในวันอบรมออนไลน์ วันที่สามวันอาทิตย์เนี่ย ผมก็จะลงลึกไปในเรื่องของการ config นะครับ config ที่ ตัว MikroTik นะ config อะไรบ้างก็คือ config ที่ MikroTik ให้เป็น ขารับ พี พี โอ อี Client ขาส่งเป็น พี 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 โอ อี Server นะครับ และที่เราควรจะต้องมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ บริการของเราเอง บริการเราเองที่เป็นแอดมินนะครับ <coughs> ที่ตัวเราเตอร์นะครับ เราก็จะต้องมีบริการของเราที่เป็น แอดมิน แอดมินนั่นหมายความว่าก็จะต้องมีขา test อินเทอร์เน็ต ขา port LAN เอาไว้ test อินเทอร์เน็ต อะไรต่างๆแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นบริการของเราเองเนี่ย นอกจากแอดมินแล้วบางทีในออฟฟิศคุณก็จะต้องมีออฟฟิศของลูกค้านะครับ ก็จะต้องมีระบบบริการ network ภายในออฟฟิศที่ไม่เกี่ยวกับลูกค้าถูกไหม ก็ต้องเป็น network ในออฟฟิศอีก อ่าก็จะต้องมี network ในออฟฟิศเพราะฉะนั้น ในวันที่สามผมก็จะพาไป config หรือไปตั้งค่า ถ้าคุณมี MikroTik อยู่ที่ ที่บ้านนะครับ ระหว่างอบรมออนไลน์เนี่ย คุณก็เอาทำตามผมไปได้เลย คือเอามาตั้งรับเป็น พี พี โอ อี Client แล้วก็มาสร้าง network ของแอดมินมาสร้าง network ของ Office นะครับ แล้วก็พอสร้าง network เสร็จปุ๊บ ทีนี้ก็มาสร้าง network ของ พี พี โอ อี Server เพื่อมาใช้ในงานบริการอินเทอร์เน็ต พอสร้าง network ของ พี พี โอ อี Server ก็มาสร้างแพ็กเกจมาสร้าง User ก็จะจบแล้ว อันนี้ก็คือเรื่องของงานบริการ ก็จะเป็นทั้งแบบ private และแบบ public ก็จะจบตรงนี้เลย นะครับ <coughs> ทีนี้ โอ แอล ที โอ แอล ที เนี่ยถามว่าเราจะไม่ config มันเลยได้ไหม ถ้าเป็นของ VSO เนี่ยไม่ได้นะครับ เป็น VSO เนี่ยไม่ได้ เอาจริงๆของ อาร์ แอล ก็ไม่ได้นะครับ ถ้าจะให้มันคือที่ผมบอกว่ามันเป็น bridge เลยเนี่ย มันเป็น bridge ตั้งแต่เริ่มต้น ถ้าเป็นประเภทประเภทพวกที่มันเป็น โอ อี เอ็ม เนี่ยอย่าง ของ NetFlow เนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยอันนี้เป็น เอ่อสองพรนะ อันนี้สี่พร ตัวเนี้ยเป็นสี่พร นะครับ เพราะฉะนั้น default ของตัว NetFlow เนี่ย ที่ที่มันเป็นแบบ แบบโมเดล โอ อี เอ็ม เนี่ย เดิมมาเลยเนี่ยมันจะเป็น bridge มันเป็น bridge หมายความว่าคุณไม่ต้องตั้งค่าอะไรมาเลยก็ได้ นะครับ ถ้าคุณไม่ได้ทำ วี แลน นะครับ อันนี้บอกก่อน ถ้าคุณไม่ได้ทำ วี แลน คุณไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรมันเลย แต่ของ อาร์ แอล ของ VStore ไม่ได้ ถึงแม้ คุณจะไม่มี วี แลน แต่อย่าลืมว่า Network ปกติมันคือ วี แลน หนึ่ง นะครับ อันนี้คุณก็จะต้องทำ วี แลน วี แลน หนึ่ง ตรงเนี้ยให้มันทะลุทะลุทะลุไปได้ เพราะฉะนั้น ที่ โอ แอล ที นอกจาก เอ่อ ที่เราให้เป็นเป็น bridge แล้วเนี่ย ทีนี้เราก็จะต้องตั้งค่าให้ ให้ไอ้ bridge เนี่ยมันทะลุออกไปในรูปแบบของ วี แลน หนึ่ง นะครับ เพื่อให้ วี แลน หนึ่งเนี่ยทะลุทะลุทะลุออกไป เพราะนั้นก็ จะมีเรื่องของการ config ตัว โอ แอล ที นะครับ ต้องมีการ config ตัว โอ แอล ที ด้วย อ่า โอเค จาก โอ แอล ที อ่า ผมขอเปลี่ยนสีหน่อยนะครับ เพื่อออกสู่โครงข่ายแล้ว นะครับ ทีนี้ จาก โอ แอล ที อันนี้ อ่า ทั้งหมดนี้นะครับ โอ เอ็น ยู ของผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต Gateway Router โอ แอล ที สามตัวนี้จะอยู่ในตู้ rack หก ยู นะครับ ซึ่งตู้ rack นี้ก็จะอยู่ที่ต้นทาง ติดตั้งอยู่ที่ต้นทางนะครับ ผม ครอบไปก่อน สามตัวนี้ นะครับ สามตัวนี้อยู่ใน rack เอาสัก หก ยู ก็พอ rack หก ยู วันนี้เราก็ซื้อก็ประมาณนะพันต้นๆนะแถวๆนั้นแหละนะครับ อ่าทีนี้ก็วิ่งออกไปด้วยโครงข่ายไฟเบอร์ออปติก นะครับ ตึกเนี่ยเป็นตึกสี่ชั้น สี่ชั้น หนึ่งชั้นมีแปดห้อง นะเพราะฉะนั้น split ต้องมีสองทางอ่ะโทษต้องมีสองชั้น split แอล หนึ่ง เรียกว่า split แอล หนึ่ง นะครับ ผมก็จะไปวางเอาไว้กึ่งกลางของอาคาร อาคารมีสี่ใช่ไหมผมก็จะเอาไปวางไว้บริเวณแถวๆชั้นสอง นะครับ เพราะฉะนั้น split ตัวแรก Splitter ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่ง ออกแปด จาก uplink ออกมาหนึ่งพร นะครับพอหนึ่ง แล้วก็อันนี้ก็เป็น แอล หนึ่ง เป็น แอล หนึ่ง ไป แอล หนึ่ง ก็คือ split ตัวนี้กับ split ตัว แอล สอง ของชั้นสอง จะอยู่ในตู้เดียวกัน อันนี้ก็ติดตั้ง ที่บริเวณชั้นสอง นะครับ เสร็จแล้ว ก็ ย่อยไปเป็นหนึ่งต่อแปด แอล สอง ของ อันนี้ก็ชั้นสี่ อันนี้ก็จะเป็น แอล สอง นะครับ ที่จะอยู่ชั้นสาม ชั้นสอง แล้วก็ชั้นหนึ่ง นะครับ จากนี้ก็ออกไป เข้าห้อง ไปถึงที่ห้องก็จะมีตัว โอ เอ็น ที นะครับ แต่ละห้องก็จะมี โอ เอ็น ที ก็ว่ากันไป โอ เอ็น ที ก็ชั้นละแปด ชั้นละแปด ชั้นละแปด นะ เพราะฉะนั้นโครงข่ายผมก็จะมี เท่านี้ตรงกลาง ตรงกลางจะมีอยู่เท่านี้ <coughs> ใช้ split หนึ่งต่อแปด เท่ากับว่าห้าตัว โดย split แอล หนึ่ง กับ แอล สอง ของชั้นสอง อยู่ในตู้เดียวกัน ส่วนชั้นล่างก็จะเป็น แอล สอง ชั้นสามเป็น แอล สอง ปกติก็ตั้งตู้ใส่สวิตช์ปกติ อ่าซึ่งไม่ไม่มีไฟฟ้านะครับ เป็นสวิตช์ อ่า เป็น splitter แบบนี้ แปด พอร์ต ไม่มีไฟฟ้า เพราะฉะนั้นตู้ที่ใช้เนี่ยของจริงผมก็ว่าเราใช้เป็นตู้ทั้ง แปดคูณแปด หรือเป็นตู้เหล็กเบอร์ศูนย์ นะครับ มันก็เพียงพอนะ หรือจะใช้เป็นตู้ โอ ดี เอฟ ที่เขาขายสำเร็จรูปก็ได้ ก็ดูดูดีดูสวยงามดี นะครับ แบบนี้ก็ได้ อ่ะ จากนั้นดังนั้นในตึกนี้ เราก็จะมีอุปกรณ์แค่นี้ เพราะฉะนั้น ส่วนของ โอ เอ็น ยู โอ เอ็น ยู ต้องตั้งค่าอะไรไหม แน่นอนครับ แน่นอน โอ เอ็น ยู ต้องตั้งค่า นะครับ ต้องตั้งอะไรบ้าง โอ เอ็น ยู ก็ต้องตั้งค่า พี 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 โอ อี Client นะครับ พี โอ อี พี พี โอ อี Client ของ โอ เอ็น ยู เราก็ทำเหมือน เราเตอร์นี่แหละ ก็คือตั้งเป็น พี โอ อี พี พี โอ อี Client เพราะว่าเราเตอร์เรารับมาจาก โอ เอ็น ที ของ ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต โอ เอ็น ยู ปลาย โอ เอ็น ที ปลายทางของเราก็รับบริการมาจาก พี พี โอ อี Server ตรงนี้นะครับ ก็เลยจะต้องตั้งเป็น พี พี โอ อี ต้องต้องตั้งค่า พี พี โอ อี Client เสร็จแล้วตั้งอะไรอีก ก็ตั้งค่าของการบริการ Wi-Fi Wi-Fi ที่เป็นในห้องนะ ก็คือเป็น Wi-Fi แบบเป็น Security เป็น Security นะครับ นะฮะ ก็คือแบบเป็นเป็นคีย์แปดตัว เป็น Wi-Fi แบบคีย์แปดตัวก็เท่านั้นเอง แต่ว่าด้วยความที่มันมี ยี่สิบสี่ ตัว ยี่สิบสี่ ตัวก็แต่ละตัวก็จะมีค่าไม่เหมือนกันนะครับ มี config ไม่เหมือนกัน ก็จำเป็นจะต้องทำทีละตัว ทีละตัว ทีละตัว อ่า เพราะฉะนั้นในการอบรมออนไลน์วันที่สาม เรื่องของการ config ก็จะมีการ config ตัว Gateway Router นะครับ เพื่อสร้างการรับเป็น พี พี โอ อี Client แล้วก็สร้าง Network ออกเป็น พี พี โอ อี Server สร้าง Network เป็น Admin เพื่อให้บริการ สร้าง Network เป็น Office เพื่อให้ลูกค้าใช้งานนะฮะแล้วก็ตัว โอ แอล ที เราก็จะต้องมา config เพื่อให้มันมี วี แลน หนึ่ง ทะลุออกไปนะครับ เข้าไปในโครงข่ายนะ splitter เป็นอุปกรณ์ non config อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องตั้งค่าอะไร เพราะมันก็ไม่มีอะไรต้องตั้งค่า มันเป็นเพียงแค่ทางผ่าน จะไปตั้งค่าอีกทีก็คือตัว โอ เอ็น ที ที่อยู่ปลายทาง เพราะฉะนั้นวันนั้นเราก็จะลงลึกในสามส่วนนี้นะครับ เราจะลงลึกในสามส่วนนี้เพื่อให้มันเกิดการบริการได้จริงๆ ดูค่า power ของแต่ละจุดที่เราจะได้แล้วกันนะครับผมขอเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่งอ่าโอเคอ่ะเมื่อกี้ผมบอกว่า โอ แอล ที ตัวเนี้ยของเอ่อ วี โซ เนี่ยนะครับ มันมีค่า starting power อยู่ที่ สิบ ดี บี เพราะฉะนั้นออกตรงเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ยเราจะได้ สิบ ดี บี ที่เป็นค่าเริ่มต้น ใน สิบ ดี บี เนี่ย มันก็จะหายไปในสายเนี่ย หายไปในสายระหว่างทางนะครับ ระหว่างทางโดยประมาณ เพราะในสายระหว่างสายเนี่ยมันจะมี connector loss มี splicing loss แล้วก็มี distance loss มี สาม อย่าง มี สาม loss ที่มันประกอบกันแล้วมันเป็นค่า loss ที่อยู่ในสาย หนึ่ง ตอนของการบริการเนี่ย อาจจะหายไป หนึ่งถึงสอง ดี บี อ่า เพราะฉะนั้นขาเข้า ด้านเข้าของ splitter แอล หนึ่ง เนี่ยผมให้ แปด ดี บี ผมให้หายไป สอง ดี บี นะครับ splitter หนึ่งต่อแปดเนี่ยมันมีค่า loss ค่า power loss ในตัวของมันเนี่ยอยู่ที่ สิบ สิบหนึ่ง ดี บี ผมตีกลมๆว่า สิบ ดี บี แล้วกัน เพราะฉะนั้นเข้า แปด หายไป สิบ ออกไปเนี่ยมันก็จะได้ ประมาณ ขาออกขาออกมาถึงขาออกที่จะไปเข้า แอล สอง เนี่ยก็ประมาณก็ลบสอง ซึ่งมันก็จะหายไปในสายระหว่างทางเนี่ยในแต่ละเส้นเนี่ยอีกนะครับ ดังนั้นก่อนที่จะเข้าตัว splitter แอล สอง เนี่ยผมให้หายไปอีกสองนะ ให้หายไปอีกสองก็น่าเป็น ลบสี่ อ่าเพราะฉะนั้นก่อนเข้า splitter แต่ละตัวก็จะลบสี่ โดยประมาณนะอ่าโอเคโดยประมาณก่อนอันนี้ผม เอาในทางปฏิบัตินะครับเพราะในทางทฤษฎีมันอาจจะไม่มีค่า loss ระหว่างทางมาคิดผมเอาแบบในทางปฏิบัติ พอไปผ่าน splitter แอล สอง ซึ่ง เข้าเป็นลบสี่แล้วหายไปสิบเอ็ดหายไปสิบเนี่ยออกไปเนี่ยมันก็จะได้ ลบสิบ ลบสิบที่ออกจาก splitter แอล สอง ผ่านสายไฟเบอร์ผ่านรอยต่อผ่านรอยฟิวอะไรต่างๆ ไปจนถึงปลายทางอย่าลืมว่าต่อรอยต่อต้องมีสองฝั่งรอยฟิวต้องมีสองฝั่ง ไปถึงปลายทางที่ โอ เอ็น ยู ก็ ก็บวกไปอีกสักลบสอง ก็เท่ากับว่าถึงตรงนี้ก็จะกลายเป็น โดยประมาณก็จะ ลบ สิบ ห้าอ่ะ นะครับ ลบสิบห้า ดี บี โอ เอ็น ที หรือ โอ เอ็น ยู เนี่ยปกติจะ activate ได้จะทำงานได้ก็คือลบสิบห้าถึงลบยี่สิบ ลบสิบห้าถึงลบยี่สิบแปดอะไรแถวนี้เพราะฉะนั้นค่า power ที่ได้จริงๆแล้วนี่คือเราได้บนกระดาน เราได้จากการประเมินบนไวท์บอร์ด ซึ่งหน้างานจริงๆมันจะต้องมากกว่านี้นะครับ ด้วยด้วยปัจจัยต่างๆอื่นๆ ซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยที่เกิดในบางภาวะ นะครับที่ไม่ได้มาตลอดเวลาไม่ได้เป็นปัจจัยเป็น factor ตลอดเวลา ดังนั้น โดยประมาณแล้ว โอ เอ็น ที จะได้ค่า power ที่ลบสิบห้า นะครับซึ่งเพียงพอที่จะทำให้ตัวมันทำงานทั้งยี่สิบสี่ตัวก็ไม่น่าจะมีปัญหาถ้าเราวาง splitter ตามนี้ได้ตามนี้นะครับแต่ทีเนี้ย ถ้าหากว่าคุณใช้ตัวของ อาร์ แอล Tech อาร์ แอล Tech เนี่ยค่า power ออกมามันจะไม่ได้บวกสิบ พอค่า power ไม่ได้บวกสิบนั่นหมายความว่าต่ำกว่านะครับคือคุณอาจจะได้ที่ สามที่ห้า สาม ดี บี ห้า ดี บี ดังนั้น ตัวเลข ทั้งหมดมันก็จะต้องลดและเพิ่มตามไป นะครับ ต้องลดและเพิ่มตามไปนะครับ เพราะมันมีทั้งค่าบวกทั้งค่าลบ พวกนี้มันก็คือสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องทราบก่อนที่จะไปติดตั้งจริงๆ อ่ะผม